หนึ่งจุดสอง เรื่องที่เลขานุการแจ้งเพื่อทราบ หนึ่งจุดสองจุดหนึ่ง เรื่องการลาประชุมของพระสังฆาธิการ การประชุมคณะสงฆ์จังหวัดนครสวรรค์ คณะสงฆ์ภาคสี่หนเหนือครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในวันนี้นะครับมีพระสังฆาธิการแจ้ง เป็นลายลักษณ์อักษรลาการประชุมสองรูปด้วยกันคือหนึ่งพระครูสุธีธรรมบัณฑิต รองเจ้าคณะอำเภอเมืองนครสวรรค์ สองพระครูนิติสุตากร รองเจ้าคณะอำเภอลาดยาววัดหนองกระดูกเนื้อ จึงแจ้งประชุมให้ที่ประชุมทราบ หนึ่งจุดสองจุดสอง รองเจ้าคณะอำเภอบรรพตพิสัยจังหวัดนครสวรรค์ ด้วยพระพรหมวัชรวิสุทธิ์เจ้าคณะภาคสี่ ได้อาศัยอำนาจตามความในข้อ ยี่สิบ แห่งกฎมหาเถรสมาคม ว่าด้วยการแต่งตั้งถอดถอนพระสังฆาธิการ ออกตามความในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พศสองพันห้าร้อยห้า แก้ไขเพิ่มเติมโดยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์วงเล็บฉบับที่สอง พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า อนุโลมตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์วงเล็บฉบับที่สี่ พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และโดยอนุโลมของเจ้าคณะใหญ่หนเหนือจึงแต่งตั้งให้ หนึ่ง พระครูนิรภัยวิเทศ วงเล็บแทนเนียนภาพ ฉายาฐานุตโร อายุ สี่สิบเจ็ด พรรษา ยี่สิบแปด วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอก ปริญญาธรรมสี่ประโยค พุทธศาสตร์บัณฑิต พุทธศาสตร์มหาบัณฑิต เจ้าวาดวัดหนองตางู เจ้าคณะตำบลหนองตางู สังกัดวัดหนองตางู ตำบลหนองตางู อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ดำรงตำแหน่ง รองเจ้าคณะอำเภอบรรพตพิสัย ฝ่ายการศาสนศึกษา ตั้งแต่งตั้งณวันที่ ห้า สิงหาคม พุทธศักราช พระครูนิสัย จันทรสาร วงเล็บหนึ่ง ใจชม ฉายาจันทสาโร อายุ ห้าสิบสอง พรรษา สามสิบเอ็ด วิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอก เจ้าคณะตำบลท่างิ้ว สังกัดวัดกล่ำหูกวาง ตำบลหูกวาง อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ ดำรงตำแหน่งรองเจ้าคณะอำเภอบรรพตพิสัย ฝ่าย เผยแผ่พระพุทธศาสนาแต่ง